ครีเอเตอร์ชาวแคนาดาได้เปิดเผยคลิปวิดีโอบอกว่าฉันถูกบังคับให้ออกจากลาว โดยเธอได้เล่าให้ฟังค่ะว่านี่คือความผิดพลาดของฉันเอง ลาวนั้นเป็นประเทศที่สวยงาม แต่ฉันก็ต้องเดินทางออกจากประเทศนี้ หลังจากมาท่องเที่ยวที่นี่เป็นเวลาประมาณ1สัปดาห์ เพียงเพราะว่าฉันมาผิดเวลา ฉันไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะแย่ขนาดนี้ ตอนที่ฉันไปเที่ยวลาวแรกๆ ฉันก็ไม่สังเกตว่ามีปัญหาอะไรเลย วันแรกฉันได้ไปเยือนนครหลวงเวียงจันทร์ แล้วจากนั้นฉันก็ไปที่วังเวียง แต่เหตุการณ์ก็แย่กว่านั้นมาก หลังจากนั้นที่หนองเขียว หลวงพระบาง ทุกๆอย่างทำให้ฉันต้องยอมแพ้ ซึ่งตอนแรกก่อนจะมาที่ลาว ฉันได้เปรียบเทียบการรายงานในประเทศไทยมาก่อน แต่ไม่คิดว่าลาวจะกลายเป็นสภาพแบบนี้ โดยบรรยากาศในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เธอได้เล่าให้ฟังว่านี่คือบรรยากาศที่ถ่ายทำในช่วงเดือนมีนาคม ที่นี่คือหลวงพระบาง อากาศนั้นร้อนมากๆ ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงกลางฤดูร้อนที่อากาศนั้นร้อนจัด ฉันลองมาเดินตลาดเช้า เพื่อหาอาหารเช้า หรือว่ารับประทานอาหารที่นี่ แล้วก็อยากจะไปดูแม่น้ำโขงว่าสวยงามมากขนาดไหน ฉันคิดว่าแม่น้ำโขงเนี่ยน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองหลวงพระบาง ฉันคิดว่าการท่องเที่ยวในสปป.ลาวเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยส่วนตัวฉันชอบสัมผัสกับธรรมชาติมากกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ฉันอยากมาสัมผัสกับคนท้องถิ่นว่าน่าสนใจมากขนาดไหน ซึ่งเท่าที่ฉันรู้แม่น้ำโขงจะไหลผ่านลาว กัมพูชา เวียดนาม และไทย ฉันคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของผู้คนมากมายที่เต็มไปด้วยชีวิต แล้วก็มีหลายๆอย่าง คนตกปลาที่นี่เยอะมากๆ แล้วก็มีเรือยาวที่สามารถเดินทางจากเชียงราย แล้วก็ข้ามพรมแดนไทยได้ สามารถท่องเที่ยวจากไทยไปลาวได้ ฉันเห็นคนเช่าเรือเหล่านี้มากมาย โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์ ดูสิ เหมือนกับมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นที่นี่มากมาย แต่ว่ารู้ไหม ฉันรู้สึกว่ามีเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่งที่ฉันได้ศึกษามาเกี่ยวกับสปป.ลาวนี่แหละ คือเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกที่ลาวนั้นได้รับขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี 1995 ซึ่งที่นี่มีการผสมผสานของสถาปัตยกรรมในเมืองที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างดี มีคนลาวและกลุ่มชาติพันธุ์กว่า 60 ชาติพันธุ์ เหมือนกับว่าฝรั่งเศสจะรักษาเมืองนี้ไว้ได้เป็นอย่างดี ดูสิ เมืองนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน มีนักท่องเที่ยวมากมาย มีชาวบ้านที่ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม จริงๆแล้วในลาวอาจจะไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเต็มไปด้วยธรรมชาติ แล้วก็จะเห็นชีวิตผู้คนในชนบท ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมหลวงพระบางถึงเป็นมรดกโลก เพราะว่ามีแม่น้ำโขงนี่แหละ เป็นเอกลักษณ์ให้กับเมืองนี้ เหมือนเป็นต้นกำเนิดชีวิต แต่ว่าห่างออกไปอีก 25 กิโลเมตร ทางเหนือแม่น้ำโขง พวกเขากำลังสร้างเขื่อน ฉันเห็นว่าในลาวมีแผนการสร้างเขื่อนถึง 9 แห่งทั่วสปป.ลาว ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแม่น้ำโขงโดยสิ้นเชิง โดยจริงๆแล้วองค์การยูเนสโกก็ได้มีการร้องขอให้มีการศึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อมที่จะมีผลกระทบเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในสปป.ลาวเท่านั้น แต่ยังเป็นผลกระทบที่ส่งผลต่อประเทศอื่นด้วย ซึ่งสำหรับฉันความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่าลาวนั้นอาจจะเป็นประเทศที่อ่อนแอ แล้วก็เลยไม่ได้มีความคิดเห็นในการดูแลสิ่งแวดล้อม และเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดูสิ เขื่อนกำลังเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ฉันคิดว่าในหลวงพระบางเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมากที่จะดื่มด่ำบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็อยากจะรับประทานอาหารกลางวันที่นี่เหลือเกิน มีลมน่าจะเย็นสบายดี อาจจะช่วยบรรเทาความร้อนได้บ้าง เพราะว่าช่วงนี้ร้อนจริงๆ ในหลวงพระบางมีวัดมากมาย ตลาดเช้าอาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีนัก แต่ว่าฉันก็รู้สึกดีนะ ที่ได้อยู่ในพื้นที่ประวัติศาสตร์ มีเกสต์เฮาส์ราคาเพียง 15 ดอลลาร์ต่อคืนเท่านั้น เป็นตึกเก่าแก่ที่ผู้คนนั้นอาจจะต้องดูแลรักษาสถาปัตยกรรมในเมืองนี้ ดูค่อนข้างจะเก่าแก่มากๆเลย มาสำรวจกันดูดีกว่า ดูสิ ในตลาดนั้นมีผลไม้แล้วก็ขนมมากมาย สามารถหาของกินได้ที่นี่ และทุกๆอย่างที่นี่ก็มีภาษาลาวและภาษาอังกฤษด้วย แต่ว่าบางครั้งคุณก็จะเห็นภาษาจีนด้วยเช่นกัน มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของที่นี่มากมาย แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะ ฉันรู้สึกว่าที่นี่มีเมนูอาหารที่มีเนื้อวัวเยอะมากๆเลย ถ้าใครกินแต่เนื้อหมูก็ต้องเลือกดูให้ดี ดูสิ ฉันคิดว่าถ้าเกิดใครรับประทานแต่เนื้อหมูอย่างเดียว ถ้ามาเที่ยวหลวงพระบางน่าจะค่อนข้างลำบากนะ ที่นี่มีขายอาหารพวกก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอย ก๋วยจั๊บ มีข้าวเหนียว มีเนื้อไก่ด้วยนะ น่าเสียดายเหลือเกิน ตอนนี้ฉันไม่ได้พกเงินมาด้วย แต่ดูสิ ฉันจะแสดงให้คุณเห็น นี่คือตึกบางส่วนที่ใครๆก็มาเดินที่ตลาดตอนเช้า มีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ เต็มไปด้วยผู้คน ฉันหมายถึงที่นี่มีคนมากมายเหลือเกิน ทั้งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านท้องถิ่น แล้วก็ในสปป.ลาวมีรถตุ๊กๆด้วยนะ ซึ่งการที่จะนั่งรถตุ๊กๆเที่ยวรอบเมืองเนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 40,000 ถึง 50,000 กีบ แล้วแต่บางทีก็ต่อรองได้ แต่ว่าหลายๆคนนิยมนั่งรถแท็กซี่ โดยเรียกจากแอปโลกาที่คล้ายๆกับ Uber นี่แหละ ฉันเคยใช้บริการครั้งหนึ่งเพื่อนั่งรถไปสนามบิน แล้วก็ไปเวียงจันทร์ ฉันคิดว่าในเวียงจันทร์มีผู้คนออกมารับประทานตามท้องถนนมากกว่า ที่นี่ฝนไม่ตกเลย แล้วอากาศก็ค่อนข้างจะแห้งแล้ง ฉันคิดว่าประเทศไทยนั้นร้อนแล้วนะ แต่ว่าที่สปป.ลาวเนี่ยร้อนกว่า ตอนแรกฉันคิดว่าลาวประเทศเล็กกว่าประเทศไทย และลาวเนี่ยส่วนใหญ่คนน่าจะทำอาชีพกสิกรรม ก็เลยคิดว่าอากาศน่าจะไม่ได้ร้อนแล้วก็แย่ขนาดนั้น เพราะในเมืองไทยส่วนใหญ่จะเต็มไปด้วยตึกสูง แล้วก็มีการพัฒนาที่มากกว่า มีห้างสรรพสินค้าเยอะแยะ ฉันไม่คิดว่าลาวน่าจะร้อนขนาดนั้น แต่ว่าความเป็นจริงที่นี่ร้อนมาก ในเวียงจันทร์ฉันไม่ได้สังเกตเลย ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะพุ่งตรงไปที่วังเวียง แต่แล้วฉันก็มาที่หลวงพระบางก่อน ฉันได้ไปเที่ยวหนองเขียว เป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่ ถึงแม้จะอยู่ไกล ผู้คนบอกว่าที่หนองเขียวนั่นน่ะ เป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่เลยนะ แต่ฉันคิดว่าจริงๆก็ไม่ได้ซ่อนอยู่นะ เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม อากาศเย็นกว่านิดนึง แต่ว่ามีหมอกเยอะมากๆเลย ซึ่งตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าคอของฉันไม่ค่อยจะดีเลย ฉันรู้สึกว่าเหมือนมีกลิ่นแล้วก็หมอกควันตลอดเวลา มันไม่ใช่หมอกนะ จะมองไปทางไหนก็ดูเหมือนกับว่ามีหมอกแล้วก็อะไรบังตาอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้สึกว่าคอของฉันไม่ค่อยดีเลย ตื่นมาก็คันคอ รู้สึกไม่ค่อยสบายตัว และฉันก็ไอมากๆด้วย นอกจากนี้บางวันน่ะ ฉันก็รู้สึกเคืองตาด้วย ฉันคิดว่าช่วงนี้อากาศที่ลาวนั้นร้อนเกินไป ถ้าเกิดดูที่ตัววัด ช่วงบ่ายอุณหภูมิจะแตะถึง 43 องศา ฉันคิดว่าที่นี่อากาศน่าจะร้อนมาก ไม่คิดเลยว่าจะร้อนมากขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะมีบางพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ บ้านทุกบ้านก็มีต้นไม้นะ จริงๆ ฉันอยากจะลองไปเดินข้างทาง แต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเวียดนามกับอินโดนีเซียเนี่ย ฉันรู้สึกว่าลาวร้อนเกินไปจริงๆ น่าเสียดายเหลือเกินที่ฉันไปวังเวียงแล้วก็หลวงพระบาง ทำให้ฉันเนี่ยค่อนข้างจะรู้สึกไม่สนุกเลย น่าเสียดาย จริงๆมองไปทิวเขาสวยมากๆเลยนะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันคงจะอยู่ลาวไม่ไหวแล้วแหละ อากาศร้อนแล้วก็มีหมอกควันนั้นทำให้ฉันแย่มาก ฉันรักประเทศลาวนะ แล้วฉันคิดว่าฉันน่าจะกลับมาใหม่อีกครั้ง แต่ว่าไม่ใช่ฤดูนี้นะ คงจะต้องรอให้ผ่านพ้นช่วงที่เขามีการเผามากมายขนาดนี้ซะก่อน ฉันคิดว่าหลังจากนี้ฉันจะเดินทางต่อไปประเทศกัมพูชา แล้วก็จากประสบการณ์ที่ฉันมาเที่ยวลาวประมาณ1สัปดาห์ ฉันคิดว่าคนลาวไม่ได้เป็นมิตร ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคนไทยนะ เมืองไทยผู้คนนั้นเป็นมิตรมากกว่า แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมากกว่า ส่วนคนลาวถึงแม้จะไม่ได้เป็นมิตรเท่ากับคนไทย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนตรงๆ ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวลาว คุณจะมีความรู้สึกคนละแบบเลย เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเวลาเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ คนไทยจะยิ้มแบบดีใจมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดคนลาวเหมือนกับว่าเขาจะมองนักท่องเที่ยว เหมือนกับมองแล้วก็คิดอะไรสักอย่างในใจ ไม่ได้ยิ้มกว้างเหมือนกับการที่ไปเที่ยวเมืองไทยเลย ซึ่งจริงๆสำหรับฉันฤดูร้อนนี่ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าฉันคิดว่าฉันต้องยอมแพ้ในการที่มาเที่ยวลาวรอบนี้แล้วแหละ ฉันจะลองไปเที่ยวกัมพูชาต่อ คิดว่าอากาศน่าจะร้อนพอๆกัน แต่ไม่รู้ว่าจะแสบคอเท่าอยู่ในสปป.ลาวหรือเปล่า